สวัสดีครับทุกท่านครับผมธนเดชทิพยอภิชยากุลครับวันนี้มีเคล็ดลับดีๆจะพาทุกคนมายกระดับความเป็นผู้นำให้กับตัวเองนะครับเราเคยเจอปัญหานี้กันบ้างไหมครับสั่งงานลูกน้องไม่ได้สื่อสารไม่เป็น มอบหมายงานอะไรไปปัญหาคืองานไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเคล็ดลับดีๆเพื่อ สร้างงานแล้วก็ได้ใจคนให้กับเราครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขององค์กรส่วนใหญ่แต่งตั้ง คนขึ้นมาเป็นหัวหน้างานจากเก่งงาน และเชื่อไหมครับมันมีงานวิจัยออกมาว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหัวหน้างานที่เราแต่งตั้งขึ้นมาเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของการ บริหารจัดการ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่า ทักษะของคนเป็นหัวหน้างานกับทักษะของคนเป็นพนักงานมันคนละชุดกันตอนที่เราทำงานเป็นพนักงาน เราทำงานเสร็จตามคำสั่งส่งมอบตามกำหนดแต่พอเราขึ้นมาเป็นหัวหน้างานเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องวางแผนให้ได้สื่อสารให้เป็น แล้วก็ต้องมีกระบวนการติดตามงานรวมถึงการสอนงานเนี่ยเพื่อให้น้องๆของเราเขาจะทำงานได้ตามเป้าหมายเพราะฉะนั้นองค์กรส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาพัฒนาทักษะด้านการจัดการและก็ทักษะการเป็นผู้นำให้กับหัวหน้างานหลายๆท่านวันนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูเคล็ดลับดีๆกันนะครับว่าเราจะก้าวสู่การเป็นผู้นำประสิทธิภาพสูงกันได้ยังไงบ้างผมมีเคล็ดลับดีๆในหลักสูตรของเราเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ